ผมจะใช้เกณฑ์สากลของดร.นโปเลียน ฮิลล์ซึ่งได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเกณฑ์เนี้ยถ้ามีในตัวบุคคลใดก็ถือเป็นคนที่ยอมรับได้ทั่วโลก เป็นเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมด 15 ด้านด้วยกัน แสดงถึงคนมีความสำเร็จคุณสมบัติที่ทำให้คนยิ่งใหญ่ได้ 1. บุคคลนั้นจะเป็นคนที่มีการตั้งเป้าหมายที่แน่วแน่ชัดเจน ประการที่ 2 มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ประการที่3เนี่ยประหยัดอดออม ประการที่ 4 มีความริเริ่มและมีภาวะผู้นำ ประการที่ 5 เป็นคนที่มีจินตนาการ ประการที่ 6 คือมีความกระตือรือร้นตลอดเวลา ประการที่ 7 คือมีการควบคุมตนเองที่ดี ประการที่ 8 คือมีนิสัยทำงานเกินเงินเดือน ประการที่ 9 คือมีบุคลิกต้องตาต้องใจคนอื่น ประการที่ 10 คือความคิดถูกต้องเที่ยงตรง ประการที่ 11 คือมีความใจจดใจจ่อต่อการทำงาน ประการที่ 12 คือมีความรู้รักสามัคคี ประการที่ 13 คือเอาประโยชน์จากความล้มเหลว ประการที่ 14 คือมีความใจกว้าง ประการสุดท้ายคือมักจะคิดว่าทำอะไรแล้วจะต้องสำเร็จ 15 เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ของดร.นโปเลียน ฮิลล์ที่เขียนไว้ในหนังสือ The Law of Success ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั่วโลกมานานกว่า 50 ปีแล้ว และเป็นเกณฑ์ที่ใช้เปรียบเทียบบุคคลต่างๆด้วย ก็ใช้เกณฑ์ให้คะแนน 15 ด้านนี้ หมอกระแสเป็นใคร และมีคุณสมบัติอย่างไร โดยใช้เกณฑ์นี้เป็นตัวเกณฑ์เป็นหลัก คือประการที่ 1 หมอกระแสเป็นลูกที่ดีอย่างไร ประการสำคัญคือท่านเป็นลูกกตัญญู แล้วก็เป็นคนที่รักพี่รักน้อง รักเพื่อนฝูง แล้วก็รักประชาชนนี่คุณสมบัติที่เห็นได้ชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ทั่วไป ที่สำคัญที่สุดท่านจะพูดถึงความกตัญญูเสมอ การดูแลพ่อแม่ การเอาใจใส่ต่อพี่น้อง การเอาใจใส่ต่อเพื่อนฝูง คนที่มีกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อคนอื่นเจริญทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเรียนหนังสือสูงต่ำอย่างไรก็ตาม คุณสมบัติของคำว่ากตัญญูนี่แหละเป็นหัวใจของความสำเร็จอันหนึ่งของหมอกระแสชนะวงศ์ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก เพราะมีแต่ความกตัญญูรู้จักตอบแทนบุญคุณต่อทุกคนที่ท่านได้รู้จัก ประการถัดมามิติของความเป็นหมอ เรียกว่าเป็นหมอที่ดีที่รับรางวัลระดับนานาชาติ เช่นเป็นหมอชุมชนที่ได้รับรางวัลแม็กไซไซของฟิลิปปินส์ อันนี้เป็นหมอดีเด่นด้านการบริหารชุมชน แล้วก็มีจักรพรรดิญี่ปุ่นก็มอบรางวัลเกียรติยศสูงสุดให้กับท่าน ซึ่งก็มีคนไทยคนเดียวที่ได้รับรางวัลอย่างนี้ นั่นเป็นหลักประกันว่าคุณหมอกระแสชนะวงศ์ เป็นหมอที่ดี ท่านเป็นหมอตั้งแต่จบ จากจุฬาแล้วก็กลับบ้านเกิดที่อำเภอพล และไปอยู่สุขศาลาเล็กๆ ซึ่งไม่มีหมอเลย มีท่านคนเดียว และมีพยาบาลหนึ่งคน และท่านดูแล ประชาชน อำเภอพลและจังหวัดขอนแก่นมาโดยตลอด 15 ปีทำทั้งคืนทั้งวันโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแทบจะไม่มีเวลานอนก็ว่าได้ในแต่ละวันเท่าที่ผมทราบมาแล้วก็ท่านพยายามสร้างคน แล้วก็สร้างงานสร้างคนหมายความว่าไงคือเนื่องจากว่าคนป่วยมากขึ้นท่านก็สร้างพยาบาลของท่านเองเนื่องจากไม่มีงบประมาณสอนชาวบ้าน ที่ไม่มีงานทำ เด็กนักเรียนที่จบม.6 อะไรมาเนี่ยท่านก็สอนให้เป็น เหมือนเป็นพยาบาลเป็นพยาบาลในทางปฏิบัติไม่มีวุฒิบัตรอะไรหรอกก็สอนจนเป็นพยาบาล สอนบุคลากรต่างๆให้อยู่สุขศาลามากขึ้นมากขึ้น และก็ท่านก็ได้รับรางวัลหมอดีเด่นมากมายทั้งจากกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งองค์การต่างประเทศ ก็มามอบรางวัลให้ในฐานะเป็นหมอชุมชนซึ่งอันนี้เป็นเกียรติประวัติว่าหมอกระแสนี่เป็นหมอที่ดีอย่างไรเนื่องจากประชาชน นิยมชมชอบท่านมาก ก็ส่งเสริมให้ท่านมาเล่นการเมือง มาเป็นสส เข้าสู่วงการเมือง ท่านก็มาโดยประชาชนเรียกร้อง แล้วก็ท่านได้การเลือกตั้งด้วย เป็น3สมัยติดต่อกัน ซึ่งมาเป็นหมวกนักการเมืองเป็นนักการเมืองน้ำดีดีอย่างไรมันก็ดีด้วยความซื่อสัตย์ ดีด้วยการช่วยเหลือประชาชน ดีเพราะ เห็นความยากจนเป็นศัตรูของแผ่นดิน ตลอดเวลาที่ท่านเป็นนักการเมืองแล้วก็ยังมาเป็นรัฐมนตรีถึง4กระทรวง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศ ทบวงมหาวิทยาลัยกระทรวงสาธารณสุขถัดมาเนี่ยท่านมาอยู่ในวงการวิชาการท่านเป็นครูที่มีเมตตาต่อลูกศิษย์ตลอดเวลาผมอยากจะมาเปิดเผยความลับที่ประสบความสำเร็จของหมอกระแสเนี่ยทำไมคนที่เกิดมาและยากจนเรียนหนังสือแค่ป.2 มีโอกาสเรียนจนถึงปริญญาได้อย่างไรเพราะด้วยความดีของท่านด้วยความน่ารักของท่าน ด้วยความมีเสน่ห์ของท่านตามคุณสมบัติ ที่ผมพูดมา15อย่างอันนี้มันสะท้อนเห็นว่าเอ๊ะทำไมมนุษย์คนหนึ่งยากจนเลยทำไมถึงยิ่งใหญ่ได้ถึงเติบโตได้ขนาดนี้เพราะสิ่งทั้งหลายนี้ที่ผมสรุป ประเด็น ย่อๆสั้นๆให้ท่านเห็นว่า มิติของหมอกระแสเนี่ยอยู่เป็น และเป็นอยู่ที่ดีเป็นอย่างไรที่ผมพูดทั้งหมดนี้อย่างน้อยอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านทั้งหลายว่าทำไมถึงจบด็อกเตอร์ได้ถึงเป็นรัฐมนตรีได้ และเป็นบุคคลสำคัญ ของประเทศและของโลกได้